จังหวัดชลบุรีจัดพิธีเจริญพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอพระพุทธสิหิงค์ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชลบุรี โดยมีพระชลธาวชิรคุณ สมพงษ์กิตติคุโน เปรียญธรรมเจ็ด รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสวัดตาลล้อม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ภายในงานมีนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี นายอำนาจเจริญศรี นายชัยพร แพรพิรมรัตน์ นายอดิเรก อุ่นโอสถ นายพงษ์สิทธิ์ปิชนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี และพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธี โดยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชลบุรีจัดขึ้นเพื่อน้อมนำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชลบุรีจัดขึ้นเพื่อน้อมนำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานนับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย ซึ่งในช่วงเช้าเป็นพิธีพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณร เก้าสิบสี่ รูป ขอขอบคุณข้อมูลข่าว สำนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน